สรุปราคาผักวันนี้วันที่13เมษายน2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกรัมละ8บาทกวางตุ้งดอ,อกกิโลกรัมละ20บาทกะหลำปลีแตงผลกิโลกรัมละ20บาทกะหลำปรีม่วงกิโลกรัมละ30บาทกะหลำดอ,อกกิโลกรัมละ15บาทกะหลำปลีเขียวกิโลกรัมละ10บาท กล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ15บาทคณะต้นกิโลกรัมละ16บาทคณะยอดกิโลกรัมละ20บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ80บาทผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ10บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ8บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ40บาทผักกาดส้อยกิโลกรัมละ30บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ10บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ14บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอะกิโลกรัมละ80บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ80บาทต้นหอมกิโลกรัมละ30บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ40บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ70บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ90บาทรากผักชีกิโลกรัมละ60บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ50บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ20บาทใบโหระพากิโลกรัมละ30บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุยช่ายเขียวกิโลกรัมละ50บาทใบกุยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุยช่ายเขียวกิโลกรัมละ50บาทดอกหอมกิโลกรัมละ60บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ5 0บาทใบชาพลูกิโลกรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ50บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้นูสวนหอมกิโลกรัมละ140บาทพริกกเลียงกิโลกรัมละ120บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ40บาท พริกยินดาแดงกิโลกรัมละ50บาทพริกซุเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกซุเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ65บาทพริกชีฟ้าเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกชีฟ้าแดงกิโลกรัมละ40บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ45บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ20บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ80บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ90บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ90บาทพริกชีฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ120บาทพริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ400บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ50บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ40บาทถั่วฟูกิโลกรัมละ70บาทถั่วลันตาวานกิโลกรัมละ80บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ20บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ10บาทบวบงูกิโลกรัมละ32บาทบวบพร้อมกิโลกรัมละ16บาทบวบเลี่ยมกิโลกรัมละ24บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ20บาทชะอมกิลกรัมละ15บาทดอกแครกกิโลกรัมละ40บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ9บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ18บาทมราคีโนกิโลกรัมละ12บาทมราจีนกิโลกรัมละ8บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ40บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ25บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ16บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ12บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ16บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ14บาทมะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ16บาท มะเขือไข่เตากิโลกรัมละ16บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ10บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ50บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ14บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ5 5าบาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ10บาทมะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ16บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ8บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ28บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ28บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ40บาท แตงร้านกิโลกรัมละ16บาทฟักทองทองอ่ำไพกิโลกรัมละ25บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ20บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ25บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ25บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ20บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ10บาทกระพดอ่อนกิโลกรัมละ50บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มันละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ140บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ150บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ120บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ8บาทสายบัวลอกกิโลกรัมละ18บาทหน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ100บาทหัวไชเท้ากิโลกรัมละ10บาทหอมแดงมตัดจุกกิโลกรัมละ40บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ115บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ21บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ50บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ70บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละ1.8บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ3.2บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ5.2บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ180บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ150บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ130บาท เห็ดห ok hm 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 ูหนูสดกิโลกรัมละ40บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกกูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกกูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ70บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ38บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ24บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ30บาทก้ยน้ำว้าขาวนอนเบอร์เล็กวีละ15บาทก้ยน้ำว้าขาวนอนเบอร์กลางวีละ20บาท กล้วยน้ำว้าขาวนอนเบอร์ใหญ่วีละ60บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก350บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง400บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่650บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ20บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ60บาท ข้าวโพวดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12ถึง15บาทข้าวโพวดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16ถึง18บาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60ถึง65บ้าบาทจบการรายงานสรุปราคาผักครับวันนี้ก็จะมา,าวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับย้อนหลังไป1ปีนะครับผมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปี6 7นะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลาเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับสถิติสูงสุดเริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบ2 0 0บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ1 8 0 190บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนอพฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับอสองร้อยบาทต่อกิโลกร,รัมเลยทีเดียวนะครับาบางแห่งเนี่ยก็น่าจะสูงถึง2 5 0ร้อยถึงสามบาทต่อกิโลกร,รัมเลยทีเดียวนะครับแล้วอพอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลดลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ ยู่ที่ประมาณ120-30บาทนะครับต่อกิโลกรัมไปเริ่มปรับขึ้นอีกประมาณเดือนสิงหาคมนะครับอ่าก็150-60บาทต่อกิโลกรัมนะครับอ่าแล้วก็ไปสูงสุดนะครับไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ 220-230ถึงบาทต่อกิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลงนะครับไปสู่สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ80บาทต่อกิโลกรัมนะครับสรุปก็คือนะครับราคาผักชีไทยอาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือนอพฤษภาคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลงนะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนะครับก็จะสูงถึง200กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือสถิติเมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกก็แล้วก็อลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า,าจะทำยังไงให้มีฝักชีไทยนะครับออกในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สภาพาสภาวะอากาศนะครับไม่ค่อยเอื้อมหน่วยนะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวัน 3, หนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับ ระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้องอดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับาบางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทำให้ต้นทุนนั้นสูงขึ้นนะครับก็ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไวเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s ั b สไคร์ด้วยนะครับ พบก,กันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ